น้องเขาเป็นมวยไทยสมัครเล่นนะคะ มวยไทยนะคะ เสื้อมวยไทยด้านหลัง ฝึกนะคะ น้องเขาฝึก เออ แข้งหนักอยู่นะ อืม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  อืม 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 ฟันศอกนะคะฟันศอกแข้งขวา อุ้ย อืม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  หมดยก C'est bien. Le chef, j'ai oublié, qu'est-ce que je vais poser question? Voilà. น้องเขาเป็นนักมวยไทยนะคะ เขาจะชกมวยไทยอีกไม่นานเขาจะไปเมืองไทยที่เซอูซักพัทยา
Pattaya.
พัทวูซาเลอูปังปูปัตไต
Phuket.
ภูเก็ตนะคะ
Prochaine fois, Phuket.
La prochaine fois ภูเก็ตเพิ่งจะ
Oui.
20 ปีนะคะ เป็นคนอเมริกันนะคะ แล้วสาวตุ้มก็ผ่านมาเห็นเขาซ้อมก็ขอให้น้องเขาโชคดีนะคะI give you good luck.
Thank you.
Okay. And you training. This is Devon Thai Boxing นะคะ มวยไทย เขาเคยไปชกที่ภูเก็ตแล้วก็พัทยาด้วยนะคะ สาวตุ้มผ่านมาเจอก็เขากำลังซ้อมกันอยู่นะคะ Donc j'espère que vous bonne training pour vous.
ขอบคุณค่ะ
นั่นขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ